โอเค สวัสดีครับพี่พวกไกด์เช่นเคยครับพวกเราต้องพบกับรถยนต์ฟอร์ดในวันนี้จะพามาชมสุลต่านสุดหล่อคันหนึ่งกับตัวรุ่นท็อปสุดใน Everest นะครับ Everest ของเราตัวท็อปเนี่ยจะมีทั้งหมด สาม รุ่นเลยมีไทเทเนียมนะครับมี Wildtrak แล้วก็มีแพลตินัมทั้งหมดเนี่ยเป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อทั้งหมดนะครับกับคันที่พี่เห็นนี่คือตัวท็อปเป็นในรุ่นของ Everest Wildtrak นะครับ Wildtrak นี่เป็นกิมมิคจากกระบะเอามาจัด ทรง กับตัว Everest นะในเรื่องของลูกเล่นต่างๆเดี๋ยวจะพาพี่ๆไปดูว่ามันมีอะไรบ้างที่เอามาใส่นะครับสำหรับบางท่านที่ยังไม่เคยเห็นว่า Everest Wildtrak มันมีอะไรที่แตกต่างจากตัวไทเทเนียมบ้างนะครับแต่ ตัวนี้นะครับงานของตัวรถเนี่ยเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ Bi-Turbo สองร้อยสิบ แรงม้า ห้าร้อย นิวตันเมตร เกียร์ สิบ สปีด แบบ e-shifter เป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับ เป็นการตอบสนองระหว่างการขับเคลื่อนแบบ two stage motor และตัว เกียร์ สิบ สปีด ที่มีการเชื่อมต่อกันระหว่างเกียร์ที่ค่อนข้างรวดเร็วแล้วก็ทำให้พี่ขับรถขับรถอย่างสนุกสนานนั่นเองนะครับ คันนี้ปกติสีแบบนี้จะไม่มีนะครับสีปกตินี่เป็นสีของพวก Raptor นะครับแต่คันนี้เป็นงาน wrap sticker เกรด พี ที เป็นเกรดพรีเมียมที่ทำให้การขับขี่รถยนต์ของเราเนี่ยไม่เหมือนใครบนท้องถนนนะครับ สามารถรังสรรค์ได้ทุกสีนะครับชื่นชอบสีไหนสามารถพูดคุยกันได้เลยนะครับหรือจะมาดูสีตัวจริงที่โชว์รูมก็ได้นะครับอาร์ตอยู่ที่โชว์รูมพระนครเกษตรนวมินทร์โชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งห้าปีซ้อนนะลองเข้ามาดูตัวจริงแล้วก็เลือกสีกันได้นะครับคันนี้เป็นสีเทานะครับสีเทา Concord Grey หรือสีเทาแลมโบเทาอะไรต่างๆที่เขาเรียกกันนั่นแหละนะครับเป็นสีเทาเป็นงานสติ๊กเกอร์ เกรดก็ยังมี สาม ปีถึง ห้า ปีขึ้นอยู่กับการดูแลรักษาของพี่ๆด้วยนะครับตัวนี้มีในเรื่องของการดูแลตัวเองด้วยหรือระบบ self healing นะครับแค่จอดตากแดดสีมันก็จะคืนตัวให้นะครับสามารถเลือกสีได้ได้ตามความชื่นชอบเลย การตกแต่งนะครับคันนี้เนี่ย ใส่ชุดกระจังด้านหน้าเดิมนะฮะเน้นความที่เป็น clean clean เดิมๆคือ ความทนทานเนี่ยถ้าบอกตรงเลยกระจังหน้าเดิมมันก็สวยนะครับเพราะว่าความแข็งแรงทนทาน แล้วก็ในเรื่องของตัวอุปกรณ์ layer ของตัวรถเนี่ยมันจะไม่เปลี่ยนแปลงไปเลยเพราะว่ามันมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับแล้วก็มีตัวเขาเรียกว่าเรดาร์ทำงานควบคู่ระบบ Stop and Go Lane Keeping Lane Centering กับตัว เอ ดี เอ เอส ที่อยู่บริเวณด้านบนนะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้า สี่ จุดมีระบบป้องกันการชนด้านหน้านะครับแล้วก็มีระบบรักษาระยะห่างรถคันด้านหน้าให้ด้วย เหมาะกับการขับเวลาฝนตกนะครับรถติดนะครับพี่สามารถรักษาระยะห่างคันด้านหน้าได้อย่างความสะดวกสบายในถึง สี่ ระดับเลยทีเดียวนะครับ และเวลาพี่เข้าที่แคบๆนะครับด้วยเซ็นเซอร์ทั้งหมด แปด ตัวนะครับเขาจะทำการดูแล รักษาบริเวณรอบรถให้เราขึ้นบริเวณหน้าจอกลางขนาด สิบสองจุดสี่ นิ้ว พี่ๆจะเห็นได้ว่าความปลอดภัยบริเวณรอบตัวรถเป็นยังไงมุมมองแบบ Bird Eye View มองมาจากบนฟ้านะครับและมีสัญลักษณ์สีเขียวเหลืองแดงให้เราได้ด้วยนะครับนี่คือความปลอดภัยของรถยนต์ Ford นั่นเอง ส่วนชุดแต่งนะครับคันนี้เพิ่มเติมเป็นชุดงานสเกิร์ตของตัว Victor เวอร์ชันสองนะครับก็ทำเป็นสีเดียวกับตัวรถตัดกับสีดำเพื่อให้มันดูมีสอง layer นะครับแล้วก็ความหล่อของตัวรถแน่นอนครับรถยนต์ Ford Everest เนี่ยถ้าอยากจะให้หล่อสุดก็ต้องแบบนี้เลยครับกับชุด ช่วงล่างนะครับชุดช่วงล่างคันนี้เนี่ยทำมีการดัดแปลงเพิ่มเติมคือกดตัวรถลง สอง นิ้วด้วยการใส่ชุดโหลดจากงาน Profender มีปีกนกปรับองศา sway bar หรือตัวลูกหมากกันโคลงนะครับแล้วก็เปลี่ยนช็อคอัพสตั๊ดปรับเกลียวด้วยตัวนี้เนี่ย ใส่เป็นในส่วนของตัวรุ่นเดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนนะ โอ อี เอ็ม สองจุดห้า ซับแท่งแยกปรับได้แปดระดับนะ เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับ เป็นโช้คหัวกลับอย่างที่อาร์ตบอกไปเนาะ โช้คหัวกลับมันก็จะมีในเรื่องของ feeling ของการรับน้ำหนักและการกดของตัว ระบบช็อคอัพนุ่มกว่า แล้วก็ รองรับความเร็วทุกย่านความถี่ พี่จะขับช้าขับเร็วการตอบสนองของตัวช็อคอัพเนี่ยมันจะสั่นสะเทือนขึ้นที่พวงมาลัยน้อย มันจะไม่เหมือนรุ่นน้องที่เป็นพวก monotube หรือ Queen Series อันนั้นจะเป็นโช้คแนวตั้งนะครับ มันจะมีการตอบสนองขึ้นค่อนข้างช้ากว่าตัวรุ่นท็อปนั่นเองนะครับ ล้อแม็กงานนี้เป็นตัว วี เอฟ ศูนย์สี่ งานของ Wake เป็นล้อ Flow Forming น้ำหนักเบานะครับ กว้าง เก้า นิ้วนะฮะ เพิ่ม ความกว้างของพื้นถนน กับรถหน้าสัมผัสให้มากขึ้น แล้วก็ใส่ยางตัว Toyota เป็นกันชุดที่เป็นยาง Rugged Terrain นะครับ เป็นยางในสไตล์สุลต่านนั่นเองนะ ก็ เพิ่มความหล่อของตัวรถให้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ พี่ๆก็เลือกใส่ได้ ไม่ว่าจะเป็น เอ ที อาร์ ที ก็ขึ้นอยู่ความชื่นชอบ แต่ถ้าอยากได้ feeling ที่มันดุดันหน่อยก็เป็นสไตล์ อาร์ ที ดอกยางก็จะใหญ่นิดนึง แล้วก็ในเรื่องของ feeling ของตัวรถมันก็จะดูกว้างขวาง แล้วก็ ทัศนียภาพของตัวรถเนี่ย feeling ของการสัมผัสมันได้มากกว่านะ เพราะหน้ายางอยู่ที่ สองเจ็ดห้า จากเดิมๆที่มาจากโรงงานคือ สองห้าห้า นะครับ เพิ่มขนาดประมาณ ยี่สิบ มิลลิเมตร มองด้วยตัวเลขมันอาจจะไม่เยอะนะครับ แต่ว่า feeling ของหน้าสัมผัสเนี่ยมันกว้างกว่าทำให้การขับขี่ได้ดียิ่งขึ้นได้ด้วยนะครับ แล้วก็เพิ่มความปลอดภัยนะครับ ด้านในนี่คือตัวชุดเบรก custom ชุดเบรก custom เนี่ยเราสามารถเลือกได้นะครับ แต่ว่าความที่มันเหมือนกันคือลูกสูบนะครับ หรือคาลิปเปอร์มันมี หก pot เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นตัวรุ่นเล็ก สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับ มันจะใหญ่แค่ขนาดของตัวคาลิปเปอร์ และก็ ขนาดของลูกสูบที่ขนาดเสี้ยวมิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับ แต่แต่ในเรื่องของความปลอดภัยของตัวเบรกเนี่ย มันทำงานถึง หก ลูกสูบ จากของเดิมที่มีแค่ สอง ลูกสูบ มันก็จะช่วยในเรื่องของการระยะการเบรกที่สั้นลง แล้วก็เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ที่มากยิ่งขึ้นสำหรับการตอบสนองเวลาเราต้องการหยุดรถแบบทันทีทันใดนะครับ พวกนี้จะทำได้ดียิ่งกว่านะครับ ถ้าพี่ๆมีพละกำลังหรือมีกำลังทรัพย์เนี่ยอาร์ตแนะนำให้ใส่ได้เลยนะครับ มันไม่ใช่หล่ออย่างเดียวนะพี่มันมีประโยชน์ด้วยนะครับสำหรับตัวรถนะครับ ก็ประมาณนี้ ส่วนด้านข้างนะครับ กระจกเนี่ยก็จะมีครบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นตัว บาเลียไม่ใช่ สำหรับกระจกรถด้านข้างนะเขาก็มีครบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นตัว Blind Spot นะครับ Blind Spot Radar เนาะกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็มีไฟ Welcome Light เมื่อเวลาเราปลดล็อกตัวรถเนี่ยมันจะมีไฟส่องสว่างด้านข้างเพื่อช่วยอำนวยความสะดวกแล้วก็เปิดความมุม ความสุขสบายในการขึ้นลงรถนั่นเองมีแสงสว่างให้ด้านข้างของตัวรถเป็นสีเดียวกันหมดเลย แล้วก็ด้านบนทำเป็นสีดำนะครับ ด้านท้ายเพิ่มความหล่อกับตัวท่อคู่ออกข้างปลายคาร์บอนของงาน เอช เค เอส นั่นเองนะครับด้านหลัง ด้านหลังไฟท้ายเป็น signature อยู่แล้วตั้งแต่รุ่นสปอร์ตขึ้นไปนะครับก็มีตัว Rear Cross Traffic Alert Rear Cross Traffic Brake ติดมากับตัวรถ เมื่อเวลาพี่ถอยหลังนะครับมีเซ็นเซอร์ตรวจจับให้ความเคลื่อนไหวต่างๆ แล้วก็ถ้าหากกระชั้นชิด มันจะมีการเบรกให้อัตโนมัติได้ด้วยนะครับฝาท้ายเป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนด้านในเดี๋ยวจะทำ research ให้พี่ๆได้ดูว่ามันมีอะไรบ้างด้านในนะครับในเรื่องของความสุขสบายบนพวงมาลัยนะครับบนระบบเกียร์แล้วก็หน้าจอขนาด สิบสองจุดสี่ นิ้วสำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากได้รถยนต์ฟอร์ดนะครับไม่ว่าจะเป็น Everest หรือกระบะเรนเจอร์สามารถทักมาพูดคุยได้เลยอาร์ตพระนครโชว์รูมเกษตรนวมินทร์ศูนย์ เก้า แปด สี่ ห้า หนึ่ง หก หก หนึ่ง ทักเข้ามาพูดคุยคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ
Another casualty in this murder.